สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีชี้ดวงเหมือนเช่นเคยนะคะ ชาวราศีพฤษภจะเป็นผู้ที่เกิดช่วง 15 พฤษภาคมจนถึง 14 มิถุนายนนะคะ ชาวพฤษภทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในช่วง 2 อาทิตย์นี้นะคะ เป็น 2 อาทิตย์แรกของเดือนมกราคมต้นปีของ 2567 เนาะ ไปเที่ยวปีใหม่กันมาหรือเปล่าคะ ช่วงนี้ก็ อากาศดีเนาะ แล้วก็ คนก็ไปเที่ยวกันเยอะนะคะ ช่วงปลายปีใช้เงินกันเยอะนิดนึงเนาะ เดี๋ยวมาดูกันซิว่าชาวพฤษภ จะมีใช้เงินเยอะหรือเปล่านะคะ โอเค ขอพลังแห่งไพ่นะคะ และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวพฤษภ10 ใบนะคะ ชาวพฤษภนะคะ 2 อาทิตย์นี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะ บ้าเรียนไหม เหมือนคนที่แบบ หาข้อมูลนะคะ ถ้าคุณยังเรียนอยู่เนาะ ถ้าคุณเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่เนี่ย คุณก็ขยันมากช่วงนี้นะคะ ขยันเรียน ขยัน ถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัทนะคะ คุณอาจจะต้อง ไป อบรมพิเศษเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะเป็นช่วง 2 อาทิตย์นี้จะเป็นช่วงที่คุณต้องได้รับความรู้ใหม่ๆนะคะ ขวนขวายหาความรู้ใหม่ๆ จะขวนขวายด้วยตัวคุณเอง หรือ ไปปรึกษาหารือคนที่เขามีประสบการณ์มากกว่าคุณ หรือไปเข้าอบรมนะคะ เทรนนิ่งต่างๆก็ได้นะคะ ถือว่า 2 อาทิตย์นี้เป็นช่วงที่ อยู่ในช่วงที่คุณ เรียนเยอะอะค่ะ เรียนเยอะหรือ ต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะนะคะสำหรับชาวพฤษภนะถามว่าแย่ไหมก็ไม่แย่นะดีถือว่าดีนะคะ แล้วก็คนไหนที่ เหมือนบางคนเนี่ย พฤษภบางคนอาจจะต้องเรียนเพื่อที่จะ พัฒนาตัวเองแล้วไปทำงานเมืองนอกไปเรียนต่อเมืองนอกก็ได้นะคะบางคนอาจจะกำลังไปเรียนต่อเมืองนอกก็ได้ตอนนี้ช่วงนี้ก็เลยเรียนภาษาเพิ่มอะไรเงี้ยลักษณะนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนอาจจะต้องถูก โยกย้ายไปทำงานที่ต่างประเทศคุณก็ต้องเรียนวัฒนธรรมของประเทศนั้นเรียนเรื่องของภาษาของประเทศนั้นเรียนเรื่องของระบบงานที่จะต้องไปอยู่ที่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะลักษณะนี้ก็ได้นะเป็นลักษณะนั้นก็ได้นะสำหรับชาวพฤษภค่อนข้างที่จะดีนะคะมีโอกาสก้าวหน้า แต่ถามว่า คุณน่ะ happy ไหมที่จะทำคุณไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะเหมือนไม่ค่อยอยากทำไม่ค่อยอยากจะ ไปสมมุติว่าคุณถูก assign ให้ไปทำเมืองนอกเนี้ยนะคะเหมือนคุณก็ไม่ได้อยากจะไปเท่าไหร่แต่ถ้าไม่ไปมันก็ไม่โตอย่างเงี้ยคุณก็มีความจำเป็นต้องไปนะคะก็ไปเพื่อให้มันโตหรืออย่างคุณเป็น สมมุติคุณเป็นอาชีพครูอย่างเงี้ยนะคะแล้วคุณจะต้องมีการ โยกย้ายไปจังหวัดอื่นคุณไม่อยากไปแต่ถ้าถามว่าคุณไม่ไปคุณก็ไม่โตนะคะหรือคุณทำงานธนาคารเนี้ยธนาคารเขาก็จะมีระเบียบของเขาใช่ไหมคะว่าจะไม่ได้ให้คุณทำงานอยู่ประจำที่เดียวนานๆใช่ไหมคะเขาก็จะต้องแบบมีการเวียน เพื่อ กันในเรื่องของการที่จะ รู้ระบบแล้วก็มีการโกงในระบบอะไรเกิดขึ้นเป็นการป้องกันของธนาคารเขาอะนะคะเขาก็จะต้องปรับคุณโยกไปย้ายมาอะไรเงี้ยซึ่งถามว่าการโยกย้ายทุกครั้งนะคุณก็ต้องเรียนรู้ระบบงานว่าตรงนั้นคุณต้องไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะลักษณะนั้นคุณไม่ได้อยากย้ายหรอกแต่ว่ามันก็มีความจำเป็นต้องย้ายมันไม่ย้ายไม่ได้มันเป็นงานที่คุณจะต้องถูกมอบหมายหรือถูกให้ทำนะคะลักษณะประมาณนั้นคือถามว่าคุณ happy ไหมคุณก็ ไม่ได้ happy เท่าไหร่แต่คนนอกเขามองว่าดีนะคนนอกเขาก็มองว่า เป็นโอกาสที่ดีเป็นเรื่องดีๆที่เข้ามาแต่ตัวคุณเองอ่ะคุณไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะคะถามว่า มีอะไรเสียหายไหมก็ไม่มีนะคะไม่ได้มีอะไรเสียหายเพียงแต่ว่าการที่คุณจะต้อง ไปทำงานที่ ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรืองานใหม่ๆที่คุณมองอยู่ที่มีการ เกี่ยวเนื่องกับต่างชาติต่างภาษาเนี่ย บางคนอาจจะต้องใช้การแข่งขันด้วยนะคือไม่ใช่ว่าอยู่ๆคุณจะไปคุณก็ไปได้เลยคุณต้องแข่งกับคนอื่นคุณต้องทำผลงานแข่งกันคุณจะต้อง ทำ อะไรก็แล้วแต่แข่งกับคนอื่นขึ้นมาให้ดูว่าคุณเหนือกว่าคนอื่นคุณเก่งกว่าคนอื่นคุณเหมาะสมที่จะได้ไปทำงานจ็อบนี้มากกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะเรียนหนัก คุณปรึกษาคนหนัก คุณคุยกับคนเยอะนะคะคุณเรียนเยอะคุณไปถามนู่นนี่กับคนเยอะเพื่อที่คุณจะได้เอามาแข่งขันเอามา ชิง ถ้วยรางวัลอันเนี้ยที่จะได้ไปทำงานต่างประเทศหรือจะได้ทำหน้าที่นี้นะคะลักษณะนี้เลยนะพฤษภบางคนนะคะถ้ามันเป็นขั้นแบบ ขั้นหนักนะขั้นใหญ่นะคะจะเป็นลักษณะนี้แต่ถ้าเป็นขั้นเล็กๆก็อาจจะไม่ถึงขั้นว่าจะต้องแข่งอะไรเพียงแต่คนอาจจะต้องหาข้อมูลเยอะเพื่อที่จะ ไป ทำเสนอใบราคาแข่งกับคู่ต่อสู้อย่างเงี้ยแข่งกับบริษัทอื่นอย่างเงี้ยก็ได้นะคะลักษณะนั้นก็ได้ ต่อมานะคะในเรื่องของบุตรบริวารเนาะดีนะคะบุตรบริวารพึ่งพาได้2อาทิตย์นี้เขาช่วยคุณ ทำมาหากินเลยแหละคือ คิดอะไรออกมาเป็นเงินเป็นทองได้หมดเลยนะคะคือบอกอะไรทำได้หมดนะคะดีบุตรบริวารให้การสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะ หัวหน้างานดีไหมหัวหน้างานก็ดีลูกค้าเองก็ดีนะคะแต่หัวหน้างานเนี่ยเขาจะมีความ คิดอยู่ตลอดเวลาว่า ไม่พอ ทำเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะประสบความสำเร็จแล้วเท่านี้แล้วสมมุติว่ายอดขายกำไรนะคะกำไรปีที่แล้วโอเคปิดปีมากำไรมาแล้ว100 ล้าน หัวหน้าก็จะเดินบอกปีนี้ขอ150 ล้านนะเนี่ยลักษณะที่แบบไม่พอความรู้สึกคือจะไม่พอมันสำเร็จแล้ว100 ล้านก็จริงๆแล้วถือว่าเยอะไหมก็เยอะนะคะก็เยอะแล้วแต่ เอาอีกเอาอีกอย่างเงี้ยพอ150ก็จะเอา180พอ180ก็จะเอา200ลักษณะนี้นะคะจะเป็นลักษณะนั้นเลยคือ2อาทิตย์นี้เขาจะเป็นลักษณะนั้นนะคะถามว่าคุณเครียดไหมคุณก็เครียดนะคุณก็เครียดกับการที่ไม่พอตรงนี้นะคะคือทำเท่าไหร่ก็ไม่พอเนี่ยคุณก็จะมีความเครียดเล็กๆเกิดขึ้นนะเหมือนคุณต้องแข่งกับตัวเองแข่งกับคู่แข่งแข่งกับ คนรอบๆตัวคุณตลอดเวลานะคะมันเหมือนคุณหยุดไม่ได้คุณต้องหาข้อมูลคุณต้องชิงไหวชิงพริบตลอดเวลานะคะแต่ถามว่า คุณทำได้ไหมคุณทำได้นะคุณทำได้คุณผ่านได้คุณมีครูดีคุณมีที่ปรึกษาดีนะคะคุณมี คนที่เขาให้คำแนะนำคุณดีคนที่อยู่รอบตัวคุณดีนะคะเป็นครูได้เป็นที่ปรึกษาได้ดีเพราะนั้นคุณก็สามารถผ่านตรงนี้ไปได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ต่อมาเรื่องของการเงินการเงินถามว่า มีใช้มีจ่ายมีนะคะมีใช้มีจ่ายสบายๆเลยไม่ได้ติดขัดอะไรนะเพียงแต่ว่า คุณก็ มีใช้มีจ่ายตามกำลังงานตามกำลังเงินของคุณเงินคุณมาจากการทำงานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทำเยอะคุณมีตำแหน่งหน้าที่สูงคุณก็มีรายได้สูงนะคะคุณมีตำแหน่งหน้าที่ระดับ กลางคุณก็มีเงินระดับกลางประมาณนั้นนะไม่ได้แต่ไม่ได้ติดขัดอะไรนะคะก็มีใช้มีจ่ายนะ ต่อมาความรักนะคะความรักเนี่ย คนมีคู่ก่อนนะคะคนมีคู่ใน2อาทิตย์นี้เนี่ยจะค่อนข้างที่ไม่โรแมนติกหน่อยนะคู่ของคุณอาจจะ มีปัญหานะคะมีปัญหามาให้คุณ ช่วยคิดหรือว่ามาปรึกษาคุณแล้วคุณเองก็หาทางออกไม่ให้เขาไม่ได้อย่างเงี้ยบางทีลักษณะงานมันคนละลักษณะงานกันอย่างเงี้ยนะคะคุณก็ไม่รู้จะช่วยเหลือเขายังไงคุณอาจจะอึดอัดในช่วง2อาทิตย์นี้นะที่แบบว่าช่วยเหลืออะไรเขาก็ไม่ได้เขาเองก็อึดอัดเขาก็ไม่รู้จะไปหาใครพึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นลักษณะนั้นคือเขามองว่าคุณเป็นคนเก่งนะคุณเป็นคนที่ ผ่าน อุปสรรคทุกอย่างได้โดยเฉพาะในช่วง2อาทิตย์นี้คุณต้องชิงไหวชิงพริบกับคนโน้นคนนี้นะคะชิงไหวชิงพริบกับคู่แข่งกับนู่นนี่นั่นเนี่ยแล้วคุณก็ผ่านได้เขาก็เลยมองว่าคุณเก่งเขาก็อยากมาปรึกษาคุณแต่สุดท้ายคุณก็ช่วยเขาไม่ได้มันก็เลยทำให้รู้สึกแบบ เครียดทั้งคู่อะนะเครียดทั้งคู่2อาทิตย์นี้ ถ้าอยู่ห่างๆกันได้ก็ดีนะคะอยู่ห่างกันหน่อยก็ดีจะได้ไม่มีปัญหาทะเลาะอะไรกันมากนะเพราะว่านอกจากไม่โรแมนติกแล้วเนี่ยเขาเองเขาก็มีความเครียดของเขาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ห่างๆกันไว้ก็จะช่วยได้ดีขึ้นนะส่วนชาวโสดนะคะ โสดต่อไปเลยโสดไปเลยนะคะ2อาทิตย์นี้เนี่ยไม่ต้องหาเลยนะคะคนที่เข้ามาเนี่ย ไม่โอเคเลยนะคะเป็นคนที่ถ้าเข้ามาก็จะเป็นคนที่มาสร้างปัญหาให้คุณเพราะฉะนั้นอยู่นิ่งๆไปก่อนนะคะ ต่อมาเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพเนี่ย สุขภาพเนี่ยจริงๆแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะนอกจากว่าอาจจะมีนอนไม่หลับบ้างนะคะมีความเครียดสะสมแล้วก็ทำให้ภาวะตื่นนอนกลางคืนนอนหลับหลับตื่นตื่นตื่นกลางดึกอย่างเงี้ยนะคะเป็นลักษณะนั้นแล้วก็ มีเรื่องของ ข้อเท้าข้อเข่าพวกโรคข้อต่างๆนะคะอย่าง ข้อที่เกิดจากหัวเข่าหรือเกิดจาก รูมาตอยด์ใช่ไหมโรคเกาต์อย่างเงี้ยก็ได้นะคะถ้าใครเป็นโรคพวกนี้อยู่ก็ระมัดระวังเรื่องอาหารการกินนิดนึงที่จะทำให้อาการกำเริบพวกนี้นะคะเพราะว่าโอกาสที่จะกำเริบได้นะคะแล้วก็ระวังเรื่องของ อารมณ์นิดนึงด้วยคุณจะใจร้อนหน่อยนึงนะคะแล้วก็อารมณ์ของคุณในช่วง2อาทิตย์นี้จะเป็นอารมณ์ที่ อยากเอาชนะอยากแข่งขันสูงนะคะมีความอยาก ชิงดีชิงเด่นอยากที่จะ เอาชนะ คือถ้ามีอะไรที่ต้องแข่งคุณจะชอบอันในช่วง2อาทิตย์นี้นะถ้าเป็นการ สอบวัดผลเขาชอบมากนะคะฉันจะสอบฉันจะต้องสอบเพื่อจะดูว่าฉันได้เท่าไหร่ มีการสอบโทอีกวัดผลภาษาอังกฤษฉันก็จะสอบฉันอยากรู้ฉันได้ผลเท่าไหร่คะแนนฉันจะเยอะไหมอะไรเงี้ยคุณจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ2อาทิตย์นี้เนาะก็ถามว่าดีไหมก็ดีค่ะถ้าคุณแข่งกับตัวเองนะมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าคุณแข่งกับคนอื่นแล้วพอแพ้เนี่ยแล้วคุณไม่พอใจคุณเครียดเนี่ยมันก็ไม่ดีละนะคะมันเป็นผลเสียกับตัวเราเนาะต้องทำใจตรงนี้ให้ได้นะคะมันก็จะผ่านตรงนี้ไปได้เนาะสำหรับชาวพฤษภนะคะ ก็ โดยรวมๆแล้วก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรเสียหายนะดีโดยรวมๆแล้วจริงๆ2อาทิตย์นี้คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลคุ้มครองอยู่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายมูเนี่ยให้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะถ้าเกิดว่าคุณคิดอะไรไม่ออกคุณไปไหว้พระนะคะคุณไปไหว้พระไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือเนี่ยขอให้ช่วยท่านช่วยได้นะคะก็จะดีนะโดยรวมๆแล้วประมาณนี้นะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะคะเป็นกำลังใจให้กันละกันเนาะขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณสำหรับทุกๆการแชร์และการกดไลค์นะคะขอให้ชาวพฤษภทุกท่านมีความสุขนะคะมีความเจริญทั้งทางโลกทางธรรมนะคะคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะคะกายใจสุขภาพแข็งแรงนะคะมีโชคมีลาภกันทั่วหน้านะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ